สองปีเกิด ดวงมาแรงทั้งการงานและการเงินได้แก่ ผู้ที่เกิดปีขาน เป็นช่วงที่ถ้าได้ทำงานเป็นทีมกับคนเยอะๆ จะทำให้หัวหน้างานพอใจในผลงาน และได้รับโอกาสที่ดีทั้งการงานและการเงิน ผู้ที่เกิดปีมะแม โอกาสหรือโชคทางการงานและการเงินจะมาเมื่อท่านเดือดร้อนแบบสุดๆ จนไม่มีตัวช่วยแล้ว ให้อดทนรอ แล้วสิ่งที่หวังไว้จะปรากฏขึ้นสายมูเตลูเชิญทางนี้เลยค่ะ ดวงเด็ดเด็ดดวง แหล่งรวมเครื่องรางของขลังของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้สิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกทุกท่าน สามารถฝากเราบูชาของขลังได้ฟรี ไม่มีค่าธรรมเนียมราคาเดียวกับแหล่งผลิต สมัครเป็นสมาชิกกับเราได้เลยค่ะคลิกที่ปุ่มสมัครตามหน้าจอได้เลยนะคะ พิเศษสุด สมัครเป็นสมาชิกวันนี้รับแผ่นทองเสริมดวง วัดอินทรวิหาร พกไว้ในกระเป๋าสตางค์ปกป้องภัย เรียกทรัพย์เข้ากระเป๋ารัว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 